เอ้าทำไมโดนหัวล่ะ
Enemy contact!
มันแอบอยู่ตรงข้างๆใช่ไหม วัดมุมก่อน อุ้ยอุ้ยโดน
อ๋อ
โดน
ร้อง
โดน
ร้องแฮกจังหวะนี้มีร้องแฮกกันจริง
โดนโดน อ่ะแล้วได้เล่นแล้ว
1,500 ทำอะไรได้บ้างเจ๊
ตั้งชื่อเกือบ3 คืนอะ ฟิล์มไปว่าเจแมนมาเองลูก ไม่โดน
โอ้โดนแล้ว
เฮียยังไม่ตาย มึงสมองก่อน
ไม่โดน
เฮ้ย
สองหัวไป
เอาบั๊กเหรอ
พักอะไร
สามหัวไป
นี่ดู
สวยตาแมน
พี่แมนแล้วมันนี่มันไม่ขึ้นโขบอะ
เอ้า โอ้
ก็เลยคิดว่าอันนี้
ไม่ขึ้นเยอะเลยนะ
Flag!
อุ้ย ขนาดปาระเบิดยังโดนอะครับ เพื่อนๆ
แมน
เกินไปหรือเปล่า
สองตัวในไซต์ค่ะเจ๊
ร้อย บินเล็กมาละบินเล็กมาละ
Targets in sight! Enemy down!
เดี๋ยวดิ
อุ้ย
เรียบร้อย
เอาว่ะ เออ แมนลินซี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Contact with enemy!
โดนได้ไงวะ
Grenade out!
เฮ้ย
Target down!
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เจอ
เต็มยังเนี่ย
นั่นแหละแม่เห็นแต่หัวเมื่อกี้เนี่ยตะวันเห็นไหม
ว่างหนึ่งว่างหนึ่ง เฮ้ย
สองก็ได้ ตึกเอแต่แมนตึกเอตึกเอชั้นสอง ลูกสองนะ
เฮ้ย เออ เข้าไปเคาะหน่อยสัก เออ ได้เอาเลย โอ้โห วิ่งเร็วว่ะ ขึ้นตึกเอไปละ
ตึกเอใช่ไหมลูกสองใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ ใช่
ตึกเอตัวนึง
ผมไม่โดนว่ะแม่งนอนวาง
ลูกซองมาด้วยถ้าลูกซองมาด้วยเล่นไหวได้อยู่
ผมปราบเซียนเนาะ
อยากจัดลูกซองมาเฮ้ย
อุ้ยเอาไอ้เหี้ยก็ถูกแล้วนี่หว่า นึกว่าฟังเสียงผิด อยู่ใน market ตัว
ตะวันแบกเราด้วยนะตะแมนบอกผมด้วยนะแบกผมด้วย
Grenade out!
โดนแล้ว
ทำเสียงในเจ้
โดนละ
แหม
นี่ ตาแรก
เฮ้ย
Enemy down!
ไม่เข้ามุมเลย
ทะลุควันยังโดนนะครับนอน ก็เอาเกิน
โปรว่ะจริงอะโปรเปิดโปรอะไรอะ
เดี๋ยวผมตั้งปั๊บนรกส่งมาเกิด
ตึกเอตัวนึงตรงที่ตรงบันไดส่องมาที่วางบีอ่ะ
จริงเปล่า โม้ปะเนี่ย
ไม่กล้าเล่นโอ้สไน นี่ตึกเอจริงด้วยตัวนึง
จะครับ
เอแตก
อุ้ยโดนอีกแล้ว โดนได้ยังไงวะ
แต่แมนตึกเอชั้นสองแต่แมนตึกเอชั้นสอง
ตายไปแล้วนะตัวหนึ่งมีอีกเหรอ
มีอีกมีอีกนี่
มีอีก เฮ้ยอื้อหือ
เอ้า โทษโทษ
Enemy contact!
ยกวัดบีแต่แมนสวย อยู่ตึกเอ
Tango down!
สลบไปหนึ่ง
เดี๋ยวจนที่ขอจัดเป็นอีกเป็นนึงนะตาแมน
สลบไปสอง สลบไปสามโอ้โหดูดิ
หรอ
ไอ้เหี้ย
Destroy the objective.
เสียงเต้ป่ะนั่นใช่
ที่ผมอยากแบกอ่ะ
เต้หลอกซี่สาวอะ
Grenade out!
ฮะอะไรนะ
อะไรนะไอ้นนท์บอกเต้หลอกซี่สาวใช่ป่ะนั่นอะ
นนเอ้ยพูดแยะพูดแยะดูดิดูดิดูเขาพูดดิ
Enemy down!
โอ้ยเหี้ยไซบีเข้าอีกแล้ว ตัวนี้
เก็บระเบิดมา เอ้าทำไมโดนหัวอ่ะ
Enemy contact!
มันแอบอยู่ตรงข้างๆใช่ไหม วัดมุมก่อน อุ้ยอุ้ยโดน
อ๋อ
โดน
ร้อง
โดน
ร้องแฮกกันจังหวะนี้มีร้องแฮกกันจริง
โดนโดน
ๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูก็ชอบเลยว่ะ